สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ คุยกับอดิศร ตรงกับวันที่ 30 กันยายน วันพฤหัสบดี 2563 ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของนักการเมืองพิจารณาคดีเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยกกต.กับท่านสุรพลเกียรติชัยกร ศาลฎีกาได้พิพากษายกคำร้อง ว่าท่าน อดีตสสและปัจจุบันคือสสสุรพลเกียรติชัยกร ไม่มีความผิด ดังที่กกต.ได้กล่าวหาเขาว่า ใช้เงินใส่ซองถวายแก่พระภิกษุ เป็นการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ตัดสิทธิ์เขา1 ปี ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กกต.มีความเห็น แจกใบส้ม ให้แก่ นายสุรพลเกียรติชัยกรจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นอดีตสสของจังหวัดเชียงใหม่ถึง9 สมัยนะครับ9 สมัย นับตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเป็นต้นมา ผมรู้จักกับคุณสุรพลเกียรติชัยกรเป็นอย่างดี เป็นคนดีที่คนเชียงใหม่รักครับ แต่กกต.การเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ผ่านมา มีความเห็นบอกว่าคุณสุรพลเกียรติชัยกร ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งโดย ใช้เงิน ใส่ซองถวายพระเพื่อเป็นอามิสสินจ้างเพื่อจูงใจ ให้มีการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตเป็นการทุจริตต่อการเลือกตั้ง ทำให้ชื่อเสียงของท่านเสียหายมา จนถึงปัจจุบันครับเมื่อวานนี้ศาลฎีกาพิพากษายกคำร้อง ท่านสุรพลเกียรติชัยกรไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น ต้องคืนตำแหน่งสสเชียงใหม่ให้แก่ ท่านสุรพลเกียรติชัยกรทันทีครับ ทันที นับตั้งแต่ศาลได้พิพากษายกคำร้องว่าท่านสุรพลไม่มีความผิด ท่านสุรพลต้องได้เป็นสสจังหวัดเชียงใหม่ ทราบข่าวว่าท่านจะฟ้องร้องกกต.เรียกค่าเสียหายที่ทำให้ท่านเสียชื่อเสียง โดยเรียกค่าเสียหาย70 ล้าน เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจครับ กกต.ต้องวินิจฉัยต้องมีความเข้าใจทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ที่จะไปให้คุณให้โทษแก่ผู้สมัคร การสมัครรับเลือกตั้งเป็นสิทธิขั้นมูลฐานของพี่น้องประชาชน เป็นสิทธิขั้นมูลฐานของคนที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งด้วย เขาทำคุณงามความดีกว่าจะได้เป็นผู้แทนราษฎรด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแต่กกต.เอียงไปเอียงมาไม่เป็นกลางนะครับก่อให้เกิดการวินิจฉัยที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง เป็นปัญหาว่ากกต.จะต้องรับผิดอะไรหรือไม่ ความเห็นของผมเนี่ยกกต.ทั้ง7คนเนี่ย ต้องลาออกซะครับ อุทาหรณ์สอนใจเรื่องนี้เนี่ยท่านทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้หรอก เพราะเรื่องวัวยังไม่ทันหายเรื่องควายก็เข้ามาเรื่องกรณีการกู้เงินจากหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรค31พรรคการเมืองไม่ผิดครับแต่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบเรื่องกู้เงินเหมือนกันนะครับท่านไม่มีมาตรฐานเลยไม่ใช่ว่า2มาตรฐานไร้มาตรฐานของกกต.ผมจึงเรียกร้องให้กกต.ลาออกสรรหากกต.ใหม่ ให้ทำการเลือกตั้ง โดยความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับอันนี้ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมไปกลั่นแกล้งเขาหรือไม่ก็เป็นเรื่องในอนาคตที่จะต้องว่ากล่าวกันต่อไป ผลกระทบผลกระเทือนส่งผลให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีการเลือกตั้งใหม่เมื่อคุณสุรพลเกียรติชัยยากรได้ใบส้มจากกกต.เลือกตั้งใหม่ พรรคเพื่อไทยไม่มีสิทธิ์ลงไม่มีสิทธิ์ส่งสมัครคุณสุรพลเกียรติชัยยากรก็ไม่มีสิทธิ์สมัคร อีกครั้งหนึ่งพรรคอนาคตใหม่ครับมาสมัครเราในฐานะพรรคเพื่อไทยก็เทคะแนนให้แก่คุณศรีนวลบุญลือคุณศรีนวลบุญลือนะครับได้คะแนนถึง 7-8 หมื่นคะแนนคุณสุรพลเกียรติชัยกรเนี่ย 56,000 นะครับรวมกับคะแนนของพรรคเพื่อไทยกับพรรคอนาคตใหม่ในอดีตรวมกันก็ได้ 7-8 หมื่นคุณศรีนวลศรีไตรก็ได้เป็นสสแทนนะครับแทนใช้คำว่าแทนก็ถูกนะครับคุณสุรพลเกียรติชัยยากรต่อมาก็จะล่องหนหายตัวหรือว่าไปย้ายไปอยู่พรรคไหนคนเชียงใหม่ก็รู้ดีนะครับอีกอันนึงสสบัญชีรายชื่ออย่างน้อยของพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาเรียกว่าตัน 1,700 อยู่ๆการนับคะแนนคิดยังไงก็ไม่ทราบก็ได้เป็นผู้แทนราษฎรและพรรคของพรรคพลังประชารัฐด้วย เพราะว่าคะแนนในการเลือกตั้งทั่วไปต้องมารวมกันเพื่อคิดคำนวณหา คะแนนของสสบัญชีรายชื่อมันกระทบอย่างน้อย 2-3 คนครับ พวกนี้จะเป็นสสต่ออีกไม่ได้เพราะว่าของจริงเข้ามาแล้วของปลอมต้องออกไปครับ ของจริงสุรพลชัยกรเกียรติชัยกรมาคุณศรีนวลบุญลือต้องออกไปนะครับไปรับกรรมตามที่ท่านได้เป็นเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นอะไรเป็นผมก็ไม่เชื่อว่าเป็นงูเป็นอะไรเห่าๆเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีขอแสดงความยินดีต่อการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ต่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมของคุณสุรพลเกียรติชัยกรครับ ผมเขียนกลอนต้อนรับคุณสุรพลเกียรติชัยกรนะครับดังต่อไปนี้บริสุทธิ์ผุดผ่องของราษฎร สุรพลเกียรติชัยกรเมืองเจียงใหม่ ขอต้อนรับท่านผู้แทนพรรคเพื่อไทย ท่านคือขวัญใจประชาชน แม้มีอุปสรรคมาขัดขวางบนเส้นทางบางทีอาจสับสน หมู่เมฆหมอกทมิฬ อันมืดมนมิอาจสู้สุรพลทำความดี ชัยโยโห่ร้องกับความยุติธรรม ใครทำชั่วจงรับกรรมอย่างเร็วรี่ ใครทำชั่วจงรับกรรมอย่างเร็วรี่ประชาชนเขาเลือกมาสามัคคีคือศักดิ์ศรีแห่งอำนาจอธิปไตย กกต.อับอายขายหน้าออกไปซะ ขอชื่นชมกับชัยชนะที่ประชาชนมอบให้ครับเพราะคุณสุรพลเกียรติชัยกรเป็นคนของประชาชนกกต.ต้องออกไปศรีนวล bye bye นะศรีนวลนะเป็นแค่นี้ก็สร้างความเสียหายแก่ประเทศชาติพอสมควรในการที่มีจุดยืนในการเลือกตั้งจุดยืนประชาธิปไตยคุณทำให้ประเทศชาติเสียหาย มามากมายวันนี้ตัวจริงเข้ามาตัวปลอมออกไปนะครับยินดีต้อนรับคุณสุรพลเกียรติชัยกรสู่สภาผู้แทนราษฎรครับสวัสดีครับ